ເຮລໂລ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່พี่น้องลุงป้าน้าอา FC เมิดทุกคนเลยเนาะ มื้อนี้ก็พบกับสาวฟาร์มแล้วก็
น้องไมกิ้ง
น้องไมกิ้งอีกแล้วเนาะ เช่นเก่าเช่นเคยเช่นเคยเนาะพี่น้อง กับสองสาว มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังไมกิ้ง?
ใส่กะแลม
กะแลมหยัง?
กะแลมน้ำหวาน
เบิ่ง เอามาไว้เบิ่งได้ นี่เลยเนาะพี่น้อง ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เฮ็ดน้ำหวานมาแล้วก็กินบ่หมดเนาะ ก็เลยพากันมาฮ่ายเฮ็ดใส่ถุงเนาะ ฮ่ายใส่ถุงเฮ็ดเป็นกะแลมเนาะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวสิเริ่มเฮ็ดกันเลยพี่น้อง นี่เลยเนาะพี่น้อง กะสิมาฮ่ายใส่ถุงเนาะ ถุงนี่กะน้อยแท้น้อยว่า <laughs> ถุงกะน้อยแท้น้อยว่าเนาะพี่น้อง ฮ่ายบ่เข้า นี่เด้ ค่อยๆ ตักใส่นะ เบิ่งสิได้จักก้อนพี่น้องเอ้ย ไปเอาบ่วงมาเพิ่มไป นี่เลยพี่น้อง ใส่ก็ใส่บ่เข้า นี่ได้แล้ว นี่เลยพี่น้อง หลายโพดบ่จัก ได้แล้วเนาะ ก้อนหนึ่ง กะแลมน้ำหวาน มัด นี่เลยพี่น้อง เอาไปแช่แข็งเนาะ แล้วก็กัดกิน <laughs> ซ้อมไว้ก่อน บ่ มันละ ลายน้อยหนึ่ง เทออกน้อยหนึ่ง มัดบ่ได้ นี่เลยพี่น้อง ก้อนที่สองเนาะ สาวฟาร์มได้สองก้อนแล้ว น้องไมกิ้งบ่ทันแล้วพี่น้อง หาก็ได้ก้อนเดียวเนาะ นี่เลย ก้อนที่สอง ได้เอาน้ำใส่อ่างมาล้างก่อนบ่เมื่อกี้
ล้างก็ได้นะ
แม่น
อยากล้างก็ได้
ได้ล้างก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเหนียวโพด ก้อนທີ 3 ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນ້ອງໄມກິງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ. <laughs> ສູ້ໆເດີນ້ອງໄມກິງ.
ຕົກລົງເຮັດແຂ່ງກັນ.
ແມ່ນເຮັດແຂ່ງກັນ ໂຊຄວາມຊຳນານ ໂຊຄວາມຊຳນານຊື່ໆວ່າ ຜູ້ໃດຮ່າຍເກັ່ງກວ່າກັນ. <laughs> ກີ້ນີ້ກໍຕັ້ງກອງໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ສາວຟາມກະຊິໃຫ້ນ້ອງໄມກິງເພິ່ນຮ່າຍຄົນດຽວເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານນ້ອງເພິ່ນຮ່າຍບໍ່ທັນ. <laughs> ກະຊິໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເປັນຄົນຮ່າຍກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເປັນຄົນຮ່າຍນີ້. ສາວຟາມກໍໄດ້ສາມກ້ອນ ແລ້ວກໍຖິ້ມໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນເປັນຄົນເຮັດ. ສາວຟາມກໍບໍ່ເຮັດແລ້ວ ພໍກິນລະ. <laughs> ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຮ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນ້ອງໄມກິງຄິດວ່າທັງໝົດນີ້ ຮ່າຍໝົດນີ້ຊິໄດ້ຈັກກ້ອນ?
10 ປາຍ 20 10 ປາຍ
10 ປາຍກ້ອນເນາະ. ບໍ່ຮອດ 20 ເອີຍ ຟາມວ່າ.
ຮອດ.
ເຮັດມາໃຫ້ໃຜກິນນຳແດ່?
ທຸກຄົນ.
ໃຫ້ທຸກຄົນ ລວມເຖິງ FC ນຳ.
ໂດຍ FC ມາຮອດກໍໃຫ້ FC ນຳ ແຕ່ວ່າຢ່າງເຮົາ
ໃຫ້ FC ກິນນຳເນາະ. ນີ້ເລີຍ. ກໍຮ່າຍໄປຫຼາຍເຕີບແລ້ວໄດ໋ນີ້ ເພາະວ່າມື້ກີ້ນີ້ພຽງນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ກໍລົດໄປຫຼາຍເຕີບລະ. ຕ້ອງໄດ້ລ້າງກ່ອນເນາະ ລ້າງກ່ອນແລ້ວຄ່ອຍແຊ່. ເປັນແນວໃດນ້ອງໄວກິງ ຮ່າຍໄດ້ຈັກກ້ອນແລ້ວ ໄດ້ນັບຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ນັບ.
ນີ້ ຄືບໍ່ນັບແດ່ ຈັກໜ້ອຍເລີຍລະ ຮ່າຍໄດ້ຫຼາຍເກີນໄປລະ ຈັກໜ້ອຍນະ.
ເລີຍ.
ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ໄດ້ແປດກ້ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້
ໄດ້ແປດກ້ອນແລ້ວຕອນນີ້. ມີບ່ອນແຊ່ແລ້ວບໍ່ນີ້? ພາກັນຮ່າຍກະແລ້ວນີ້ ມີບ່ອນແຊ່ແລ້ວບໍ່?
<laughs>
ຮ່າຍແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ມີບ່ອນແຊ່ບໍ່ຈັກນີ້.
ແຊ່ນຳພໍ່ເນາະ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະໝົດແລ້ວເນາະ ເປັນກ້ອນສຸດທ້າຍ. ນັບເບິ່ງດູນ້ອງໄມກິງຈັກກ້ອນ? ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 ເນາະພີ່ນ້ອງ ທັງໝົດກໍໄດ້ 12 ກ້ອນ. ໂອເຄ ດຽວໄປລ້າງນ້ຳກ່ອນເນາະ ແລ້ວຄ່ອຍມາແຊ່. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະລ້າງນ້ຳກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຖົງມັນ ມັນເນາະ ມັນອະໄລອະ ເວົ້າຍັງໄງອະ <laughs> ມັນເວົ້າຍັງໄງວະ ມັນໜຽວເນາະ. ກະລ້າງມາໃສ່ແບບນີ້ເລີຍ. ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 ເອື້ອຍຟາມໄດ້ 10 ກ້ອນ ໄມກິງໄດ້ສອງກ້ອນເນາະ. ກິນນະ ບັດກິນເດີ ຟາມກິນ 10 ໄມກິງກິນສອງເນາະ.
โอเคบ่ เมกิ้งกินสองก้อน
โดย กินสองก้อน
นี่เลยพี่น้อง
แต่ว่าเอาไปแช่อยู่เต้าสว่าง
ประเด็นเอาไปแช่อยู่ไสเนาะ น้องเพิ่นถาม บ่มีตู้เย็น บ่มีบ่อนแช่แล้ว เฮ็ดแนวใดบัดนี้จั่งสิได้กิน
เอาไปแช่น้ำก้อนมา ไปซื้อน้ำก้อนมาแช่
<laughs> ซื้อน้ำก้อนมาแช่ให้มันเย็นแล้วก็กินเลยเนาะ บ่แข็ง <laughs> สรุปรวมบ่มีบ่อนแช่พี่น้อง น้ำก้อนเต็มหมด บ่ฮู้สิไว้ไสนะ เอาไว้ เอามายัดใส่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่นะ ยัดใส่เทิงน้ำก้อนแบบนี้เลย <laughs> ไคแต่บ่เฮ็ดหลายเนาะ เฮ็ดหลายแฮงหาย บ่มีฮอดบ่อนแช่เลยนี่ คันสิเอาน้ำก้อนไปใส่หยังกินนี่คือสิลำบากขนาดพี่น้อง <laughs> น้องไวกิ้ง ไปลักไก่ไผมา
บ่ได้ลัก
เอ้า ไปลักไก่ไผก่อนมาหาเอื้อยฟาร์มนะ
บ่ได้ลัก
ลักไก่เขามาติ
บ่ได้ลักไก่
หรือว่าลักไข่
บ่ได้ลักไข่
นะ นะ แล้วเป็นหยังซั่นนะ
เป็นคน
นี่
เอาก่อนแล้ว 3,000 เอาบ่
เอื้อยฟาร์มบ่เอา เอ้า คือเป็นอันนี้ซั่นนะ โอ้ ตู้เย็นบ่ดีพี่น้อง ตู้เย็นบ่เย็นเนาะ ใส่ห้องฟรีซแท้ๆ ใส่ห้องแข็งแท้ๆ ก็ยังเต็มถุง ก็ยังเหลือแต่ส่ำนี้ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย กะแลมเฮาจั่งสิกาม จั่งสิแข็ง อ่ะ เอื้อยฟาร์มบ่ซื้อ <laughs> เอื้อยฟาร์มบ่ซื้อ โอเคเนาะทุกคน ในที่สุดสาวฟาร์มกับน้องเมกิ้งกะพากันฮ่ายกะแลมใส่กะแลมแล้วหมดแล้วเนาะ ได้จักก้อนกะแลม
12
กะแลมได้ 12 ก้อนเนาะพี่น้อง กะคือที่ว่าหั้นแหละเนาะ บ่มีบ่อนแช่ บ่ฮู้ว่าสิแข็งบ่หรือว่าบ่แข็งเนาะ อีกอย่างเมกิ้งกะสิได้กลับเฮือนแล้วเนาะ กะสิแช่ปะไว้หั้นแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสิขอจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวฟาร์มและกะน้องเมกิ้งหลายๆ เนาะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี